พี่น้องมื้อนี้ข่อยเบิ่งรายการโหนกระแสเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะสำหรับข่าวข้าวของคุณเมย์วาสนานะคะ ที่เป็นไฮโซ ให้คุณดิวยืมเครื่องเพชรนาฬิกา แล้วก็อะไรนะกระเป๋าหรูไปมูลค่า หกสิบสอง ล้านบาท โดยคุณดิวอ่ะโดยการพูดคุยตอนแรกคือให้ไปวางประกันไว้เฉยๆ เพราะว่าคุณดิวบอกว่าติดหนี้กับซุ่งซุงกับซอการ์ดนี่ซุงกับซอการ์ดอยากได้เงินคืนจำนวน ยี่สิบ ล้าน พี่หนูขอยืมอะไรก็ได้ของพี่ไปวางประกัน ไม่ใช่อันนี้กันคุณคุณแม่นี่กดใจดีแห้ง ก็แบบให้ยืมด้วยแบบใจดีอ่ะ ให้ยืมแต่ว่าพี่ขอนะ อย่าเอาของพี่ไปขายอย่าเอาไปจำพี่ให้ไปวางไว้เฉยๆไปวางไว้ประกัน ซึ่งเขาไม่ได้เกี่ยวของอย่างไรกันเด้พี่น้องแค่เขาสนิทกันซื่อๆสนิทกันเนื่องจากดิวอ่ะไปเอ่อไปทำ ไปทำอาหารเสริมที่โรงงานของคุณเมย์ คุณแม่ก็เลยแบบ รู้จักแหมพี่น้อง นี่แหละ จุดเริ่มต้นคือตรงนี้ รู้จักกัน แล้วดิวก็วางมัดจำโรงงานไป ยี่สิบ ล้าน ดิวก็เลยทักหาคุณเมย์ว่าขอเอาเงินมัดจำโรงงานคืนก่อนได้ไหม จะเอาไปใช้หนี้ซุงกับการ์ด คุณเมย์บอกว่าไม่ได้ ถ้าจะเอาอย่างนั้นน่ะ ไม่ได้เลย เพราะมันเป็นรูปแบบบริษัททำกับบริษัทและผลิตสินค้าให้คุณเรียบร้อยแล้ว ดิวก็เลยบอกว่างั้นหนูขอยืมนาฬิกา ปาเต้ยืมกระเป๋า ยืมเครื่องเพชรพี่ได้ไหม เพื่อเอาไปวาง เขาไม่ยอมพี่ไม่งั้นหนูเดือดร้อนแน่ๆ เขาจะเอาคืน เขาจะเอาเงินคืน วาซุ่งนี่จะเอาเงินคืน คุณแม่นี่สุดท้ายใจอ่อนให้เขายืมไปทั้งหมดทั้งมวลนี่หลายชิ้นนะคะ มูลค่า หกสิบสอง ล้านบาท เขาบอกว่าโดยดิวบอกว่าจะเอามาคืนในหนึ่งเดือน ปรากฏว่าไม่เอามาคืนนะคะ ผ่านไปหนึ่งเดือนยังไม่ได้รับคืน สองเดือน สามเดือนจนสุดท้ายห้าเดือนเข้าเดือนที่หก คุณเมย์ก็เลยตามหานะคะ ตามหาของ และก็มีการพูดคุยกันตลอดแหละกับดิว ดิวก็บอกบอกเลยว่า สุดท้ายดิวก็เลยบอกว่าดิวเอาไปจำนำไว้นะคะ ด้วยการที่ดิวประสบปัญหาเรื่องของธุรกิจ ก็เลยเอาทรัพย์สินเขาไปจำแล้วก็เอาเงินไปใช้หนี้ส่งพนะพี่น้อง แล้วเรื่องของเรื่องที่มันเป็นข่าวแดงออกมารอบสองรอบนี้อ่ะก็เพราะว่าเมื่อวัน สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมา มีคนมาให้ข้อมูลกับคุณเมย์ว่า คุณดิวนี่เอาของไปเล่จำนำนี่ เราก็บอกอ้างว่าคุณคุณเมย์เจ้าของทรัพย์นี่ แบบ หนีออกอ่าย้ายออกจากบ้านมาอยู่คนเดียวกำลังลำบากหาเงินจ่ายค่าซัพพลายเออร์โรงงานอย่างจังสี่อ้างคุณแม่ซึ่งคุณแม่รับบ่ได้เรื่องนี้ เพราะว่าฉันน่ะไม่ใช่คนลำบากคนลำบากคือดิวดิวมายืมเงินไอ้ดิวมายืมทรัพย์สมบัติฉันไป โดยอ้างว่าตัวเองเดือดร้อนฉันเลยให้ยืม แต่ดิวทำร้ายจิตใจฉัน อันนี้คือคุณเมย์พูดในโหนกระแส คุณแม่รับบ่ได้คือศักดิ์ศรีศักดิ์ศรีของฉัน คนก็หาว่าฉันสิ้นไร้ไม้ตอกแล้วตอนนี้ เอาของไปจำนำฉันต้องการกู้ศักดิ์ศรีคืนถึงเป็นที่มาของการมานั่งโหนกระแสวันนี้โอ้สุดท้ายแม่ดิวโฟนอินกันพี่น้องสตรอเบอรี่ช่ำๆอ่ะคนคอมเมนต์ว่าสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ว่าคุณดิวเนาะสุดท้ายก็เลยลงเอยกันแบบว่าไม่ว่าจะยังไงให้เอาทรัพย์สินมาคืน มาคืนคุณเมย์แต่ว่าดิวก็บอกว่าจะพยายามมันก็จบลงที่จุดนี้เลยพี่น้องไม่รู้ว่าเรื่องนี้เรื่องราวนี้จะไปจบอยู่ยังไงนะแต่สุดท้ายดิวยอมรับว่าดิวใช้เงินเกินตัวแล้วก็ธุรกิจทุกอันที่ลงทุนทำไม่ประสบความสำเร็จเลยเป็นที่มาของการเจ๊งรอบนี้หมดไปหลายล้านนะคะโอ้ เวียนวิ่นหัวมือนี่พี่น้องโหนกระแสไปติดตามมึงเด้อ